มันเป็นวาทกรรมถูกไหมครับเพราะนั้นบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผมเนี่ยมันก็เป็นแค่วาทกรรมถูกไหม ท่านรับรองมติรับรองมติท่านก็ถือว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าผิดแล้วไปนั่งเป็นประธานแล้วไปรับรองมติก็ความผิดมันสำเร็จแล้วดิ การที่ท่านส่งผมกลับเนี่ยก่อนจะส่งผมกลับเนี่ยรองกิจรัฐไปพบท่านที่ทำเนียบข่าวออกเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับไม่รู้มันจะเข้าเป็นผู้สมคบสนับสนุนหรือเปล่าผมโดนแบบนี้ใครไม่เป็นผมบ้างก็ไม่เข้าใจถูกไหมครับหาว่าผมไปท้าตีท้าต่อยเขาไม่ใช่ทำไมผมถูกรังแกมาทั้งชีวิตถามว่าวันนี้นะถ้าผมเหลือปีเดียวเนี่ยไม่มีใครมารังแกผมหรอกแต่บังเอิญว่ามันเหลือหลายปีแล้วมันดันอาวุโสหนึ่งแค่นั้นแหละ ก็ต้องดำเนินคดีเลยครับ
ใครดำเนินคดีใคร
ก็คนไหนกระทำความผิดผมก็ต้องดำเนินคดีคนนั้นถูกไหมเอ้า
หมายถึงนายกหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็ความผิดมันก็นี่ผมอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายถูกไหมครับ
พูดแต่ว่าจะท่าน
อ้าวก็เนี่ยผมอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายว่าความผิดมันสำเร็จ
นอกเหนือจากนายกรัฐมนตรีที่ท่านพูดว่าจะดำเนินคดีแสดงว่าทั้งคณะกตรท่านจะเหมาหมดเลย
ถูกไหมครับ เอาเก่งมากเลยนะ ก็ต้องไปดูดิว่า กตรเนี่ยมีอำนาจพิจารณาหรือเปล่าถูกไหมครับในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอะไร คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะกตรมีอำนาจพิจารณาหรือเปล่าล่ะ
แล้วการที่ท่านฟ้องทั้งหมดทุกคนเนี่ยท่านไม่เอาพวกไว้บ้างเลยเหรอ
พวกผมมีเยอะแต่ว่าอันนี้มันในให้ที่ประชุมนะ อ้าวมันที่ประชุมมันมี10 กว่าคนเองถูกไหมครับแต่ความยุติธรรมเนี่ยมันต้องทั้งประเทศถูกไหมครับ วันนี้ตำรวจหลายคนเขาก็ติดตามผมอยู่ถูกไหมครับนะตำรวจหลายคนเขาก็อยากรู้ความจริงว่าไหนมันผิดมันถูกถูกไหมครับวันนี้มันไม่ใช่ว่าผมจะไปเป็นศัตรูกับเขานะแต่ผมกำลัง ทำสิ่งที่ถูกต้อง
แต่เหมือนว่าท่านจะท้า
นั้น ผมไม่ได้ท้ารบทั้งตำรวจแห่งชาติอันนี้มันแค่คน ที่ลงมติแค่10 กว่าคนเราจะไปพูดอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่ามันแค่ อันนี้มันเป็นเรื่องถูกผิดอ่ะมันเป็นเรื่องของความยุติธรรมอ่ะนะครับเอาทีนี้ถามว่าถ้าเหมือนนักข่าวโดนบ้างนักข่าวจะสู้ไหมล่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมถึงบอกว่า ในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยท่านต้องไปดูว่าท่านมีอำนาจพิจารณาหรือเปล่าถูกไหมเอาเหมือนกัน อนุกตรวินัยเป็นใครก็ตำรวจ ถูกไหมครับแล้วอนุกตรวินัยจะกล้าไปบอกหรือว่าคำสั่งผบ.ตร.มันไม่ชอบ ถูกไหมครับและประธานก็เป็นกตรด้วย นะครับมันก็เหมือน เล่นตะกร้อชงเองกินเองถูกไหมมันที่ผมอันนี้ผมพูดแบบบ้านๆนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สมัยก่อนรองสุวิระก็เจอมาแล้วนะรองสุวิระก็ไปร้องที่ไหนอนุร้องทุกข์ อนุร้องทุกข์ก็ชี้เลยว่าคำสั่งผบ.ตรนั้นชอบผมโดนแบบนี้ใครไม่เป็นผมบ้างก็ไม่เข้าใจถูกไหมครับหาว่าผมไปท้าตีท้าต่อยเขาไม่ใช่นะผมกำลังตามหาความยุติธรรมให้กับตัวเองอยู่ถูกไหมครับอ้าวถามว่า ทำไมท่านไม่ไปว่า พระสุวิระบ้างอะสมัยก่อนเห็นไหม พี่สุวิระโดนให้ออกยื่นศาลปกครองยื่นศาลปกครองศาลปกครองสั่งชอบอ้าวก็ไปฟ้องอาญาอ้าวทำไมท่านไปบอกว่าตำรวจทั้งกรมเกลียดเขาบ้างล่ะมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมใครไม่โดนก็ไม่รู้
แล้วการเดินเรื่องฟ้องกับกตรทั้งคณะเนี่ยท่านจะดำเนินการเมื่อไหร่สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเอาให้ชัดๆเลย
ก็น่าจะประมาณสักสัปดาห์หน้าใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอาสัปดาห์หน้าให้ผมได้มีเวลา อ่านเอกสารหน่อยเพราะว่าถามว่าเวลาผมมีเยอะเพราะผมว่างไงนะผมว่างนี่ผมอ่านทุกวันเนี่ยเห็นไหมขนาดผมพูดมาตราผมยังพูดได้ถูกเลยทำไมผมถูกรังแกมาทั้งชีวิตล่ะ มันต้องถามกลับกันว่าเอ๊ะทำไมผมถูกรังแกมาทั้งชีวิต ถามว่าวันนี้นะถ้าผมเหลือปีเดียวเนี่ยไม่มีใครมารังแกผมหรอกแต่บังเอิญว่ามันเหลือหลายปีแล้วมันดันอาวุโสหนึ่งแค่นั้นแหละมันมีเรื่องเดียวถ้าเหลือปีเดียว2 ปีไม่มีใครก็มายุ่งกับผมหรอก นะครับแต่ว่าอะไรครับ เหลือหลายปีอาวุโสหนึ่ง ทำงานตรงใจประชาชนนะประชาชนชอบชาวบ้านชอบทำตัวเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะชาวบ้านเมื่อวานไปออกรายการอะไรรายการถกไม่เถียงนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะรายการก็บอกว่า เด็กมานั่งเต็มเลยนะรายการก็ขอบคุณผมก็บอกว่าที่ผ่านมาติดต่อหัวหน้าส่วนราชการที่ไหนไม่ได้ติดต่อรองโจ๊กเรียบร้อยหมด นะผมก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะโทรมาแต่ผมถือว่าถ้าเขาเดือดร้อนเขาโทรมาผมก็ทำหมดอ่ะอย่าลืมนะครับว่า คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยนะครับเขาก็พิจารณาแค่เรื่องคำสั่งทางปกครอง ว่าเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายหรือไม่ นะครับเหมือนผม
ท่านจะยอมไหมสมมุติว่าถ้าสุดพิทักษ์คุณธรรมออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษกับท่านเนี่ยท่านจะยอมไหม
คืออย่างนี้ ถ้าเป็นลบกับผมใช่ไหมครับผมก็ต้องใช้สิทธิ์ได้อีกกิ๊กหนึ่งก็ต้องไปยื่นศาลปกครองสูงสุด ถ้าศาลปกครองสูงสุดพิจารณาเหมือนเป็นลบกับผมเหมือนกันอันนี้ผมจบ ถูกไหมเรามันจบได้แค่นี้อ่ะถูกไหมครับแต่ผมก็มั่นใจว่าผมต้องได้ความยุติธรรมอ่ะถูกไหมครับวันนี้ผมก็ต้องต่อสู้ไป
การที่กตรมีมติเยี่ยงนี้แล้วมันจะทำให้เป็นการกดดันทางหน่วยพิทักษ์ไหมในการทำงาน
คืออย่างนี้ผมมองว่าจะเป็นคณะกรรมการคำวินิจฉัยกฤษฎีกาหรือว่าคณะหรือว่าอนุมันไม่ได้กดดันนะครับแต่ส่งไปรวมได้ นะผมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างก็ต้องพิจารณาตามเนี่ยตามกฎหมาย นะทุกอย่างมันต้องยึดพรบนะครับผมมองว่าก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ น่าหนักใจนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ใช้สิทธิ์ไปตามปกติ นะครับนะก็ถ้าท่านย้อนดูเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยรองสุวิระก็ใช้แบบนี้แหละนะแต่เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะแต่เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายใหม่ มีพรบใหม่มีบทบัญญัติใหม่ถูกไหมครับแต่ว่า อาจจะเร่งรีบจนลืมดูตรงนี้ไป ถูกไหมครับส่วนท่านนายกท่านมาใหม่ถ้าไม่รู้เรื่องก็นั่งก็ อะไรนั่งปั้งกับรับรองแต่ลืมไปว่าเอ้าที่ตัวเองพูดไป ก็คำสั่งมันไม่ชอบคำสั่งมันไม่ถูกต้องมันไม่สมบูรณ์
แล้วการที่ท่านรองวิษณุท่านเลขาวิษณุ ระบุว่าท่านไม่ควรไปฟ้องนายกซึ่งมันจะทำให้
ใช่ใช่
เนี่ยท่านมีมุมมองอย่างไรกับคำติ
คืออย่างนี้ท่านอาจารย์ท่านก็มีความเมตตากรุณาท่านก็อยากจะให้ ทุกอย่างมันจบสมานฉันท์ท่านก็บอกว่า ผมเนี่ยยังรอช่องทางของกบคได้ยังไม่ต้องไปด่วนใจร้อนฟ้องนายกนะครับแต่ส่วนนี้เนี่ย ผมก็ต้อง มาพิจารณาของตัวผมเองด้วยถูกไหมว่า วันนี้ มันละเมิดกันละเมิดซ้ำๆกันอย่างเงี้ย ผมก็เห็นแล้วว่า ยังไปเอาสิ่งผิดมาทำให้ถูกอีกถูกไหมครับอย่างนี้ผมก็เสียสิทธิ์ถูกไหมครับ นะอย่างเมื่อวานท่านนายกท่านมานั่งเป็นประธานกตรท่านยังไปรับรองอีกนะทั้งที่ท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ท่านไปปรึกษาหารือกับกฤษฎีกาแล้วกฤษฎีกาก็บอกว่ามีข้อสังเกตว่าคำสั่งเนี่ยมันไม่ชอบด้วยพรบตำรวจและอีกอย่างท่านต้องดูนะครับว่าหลักการพิจารณาของ ศาลปกครองนะครับ การพิจารณาศาลปกครองเนี่ยนะครับเขาพิจารณานะในประเด็น ว่าการใช้ดุลพินิจเนี่ยชอบไม่ชอบ เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมผมจะยกตัวอย่างสักเรื่องนะครับ เหมือนท่านไปจัดซื้อจ้างเนี่ยนะครับนะ เหมือนท่านไป เขียน TOR ถูกต้องนะ จัดซื้อจัดจ้างใช้ e-bidding ถูกต้อง นะแต่พอท่านใช้ดุลพินิจนะที่มันไม่โปร่งใสเป็นธรรม อันนี้ท่านโดนนะครับนะ เช่นความคุ้มค่า ต่างๆเนี่ยมันท่านต้องดูนะครับว่าวันนี้กฎหมายมันมีอ่ะนะครับก็ต้องเดินตามกฎหมายเพราะฉะนั้น เหมือนกันที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีบัญชาทำหนังสือมาแจ้งผมก่อนคำวินิจฉัยกฤษฎีกาออกอันเนี้ยถือว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้ดุลพินิจ โดยไม่ชอบนะ ถูกไหมครับนะเพราะว่า ท่านไม่ได้ใช้ดุลพินิจด้วยความเป็นธรรมท่านให้ รองปลัดมีหนังสือแจ้งผมมาซึ่งนักข่าวก็ไปลงกันเยอะแยะไปหมด นะครับนะแล้วต่อมากฤษฎีกามีท่านก็บอกว่าคำสั่งมันไม่สมบูรณ์ แล้วอยู่ต่อมา ก็เป็นว่าท่านรู้แล้วไงว่าคำสั่งมันไม่สมบูรณ์มันไม่ชอบอ่ะถูกไหมครับ แล้วรองนายกออกมาพูดแล้วแต่ว่าท่านนั่งเป็นประธานกตรอ้าวไปรับรองอีก
สรุปแล้วก็คือตอนนี้ท่านไม่เชื่อท่านวิษณุในการ แนะนำแล้วใช่ไหมว่า
ไม่ผมไม่ได้ไม่เชื่อท่านผมเคารพท่านนะท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ผม
ควร แต่ก็ยังจะเดินหน้าฟ้อง
มันก็ต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับนะมันคือถ้าไม่รักษาสิทธิ์แล้วผมจะไปพึ่งใครอ่ะถูกไหมครับใช่ไหมครับทุกวันนี้ผมต้องพึ่งตัวเองพึ่งกฎหมายอยู่เนี่ยถูกไหมครับผมจะไปพึ่งใครได้ผมพึ่งใครไม่ได้ถูกไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เราไม่ได้ไปทะเลาะกับใครแต่ผมก็เข้าใจลูกน้องนะลูกน้องใครจะมาบอกแล้วว่าคำสั่ง <laughs> มันไม่ชอบคำสั่งผบ.ตร.ไม่ชอบเกิดคนนั้นมีอำนาจเต็มก็เดือดร้อนกันหมดดิถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจลูกน้องเขาถูกไหมครับวันนี้เราก็ต้องผมก็ต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนะต่อสู้เพื่อหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง นะแค่นี้เองนะครับนะแต่ว่ามันไม่ได้ไปท้าตีท้าต่อยใครนะครับนะ นะครับ
โจ๊กอีกนิดนึงที่เขาบอกให้ความเป็นธรรมกับตัวท่านเองแล้วก็รอมติกกตรอยู่
คืออย่างนี้ อันนี้มันเป็นวลี อันนี้มันเป็นวาทกรรมเฉยๆไง ถูกไหมคือถ้าท่านบอกว่าท่านให้ความเป็นธรรมกับผมอ้าวแล้วท่านไปนั่งในประธานกตรเนี่ยทำไมท่านไม่คัดค้านล่ะทำไมท่านไม่พูดในที่ประชุมว่าคำสั่งมันไม่สมบูรณ์ ทำไมท่านไปรับรองมติล่ะถูกไหมครับนะ
ว่าพี่ไม่เชื่อว่าท่านจะให้ความ
ผมไม่ได้เชื่อแต่ผมบอกว่าความผิดมันสำเร็จแล้วนะผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เชื่อท่านนะแต่สิ่งที่ท่านพูดมันเป็นวาทกรรม
กำลังบอกว่าเป็นวาทกรรมของนายก
ใช่เอาก็ท่านพูดไปท่านพูดบอกให้ความเป็นธรรมแต่การปฏิบัติมันไม่ใช่อันนี้มันคือเป็นวาทกรรมถูกไหมครับนะอันนี้มันก็คือเป็นวาทกรรมอ่ะเป็นวลีอ่ะ นะเช่นพูดบอกว่า อะไรนะ จะให้คนจีนเข้าประเทศเยอะนะ แต่พอจีนนึกถึงประเทศไทย อ้าวกลายเป็นฮับการงานก่อการร้ายไปใครจะเข้ามาถูกไหมครับ <laughs> มันไม่ใช่ถูกไหม มันเป็นวาทกรรมถูกไหมครับถูกไหมฮะเพราะนั้นบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผมเนี่ยมันก็เป็นแค่วาทกรรมถูกไหม แต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยถามว่า ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ต้อง ทำความชัดเจนถูกไหมครับในเมื่อคำสั่งมันไม่สมบูรณ์ผมก็ต้องบอกแล้วอ้าว วาระนี้ผมไม่นำเข้า นะไปรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบยุติธรรมเอาจะนำเข้าทำไมก็ในเมื่อไม่มีอำนาจพิจารณา ถูกไหมครับนะเพราะนั้นแต่ว่าท่านเอามาก็มีข่าวออกมาใช่ไหม12-0นะท่านรับรองมติถูกไหมครับรับรองมติท่านก็ถือว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าผิด แล้วไปนั่งเป็นประธานแล้วไปรับรองมติก็ความผิดมันสำเร็จแล้วดิถูกไหมครับแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีที่ไปที่มา ท่านก็ทำหนังสือมาถึงผมบอกว่าคำสั่งชอบนะก็เป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ มันก็อ้าวแล้วอีกเรื่องหนึ่ง นะที่ยังไม่รู้นะหรือว่า อาจจะรู้ในวันหลังนะว่าการที่ท่านส่งผมกลับเนี่ย นะก่อนส่งผมกลับเนี่ยรองกิจรัฐไปพบท่านที่ทำเนียบข่าวออกเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ นะไม่รู้มันจะเข้า เป็นผู้สมคบสนับสนุนหรือเปล่า ถูกไหม <laughs> มันก็จะไปกันใหญ่ถูกไหมครับมันก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วยถูกไหมครับมันก็จะพันไปหมดอ่ะนะครับนะเพราะนั้นวันนี้ ผมเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจเห็นใจผมด้วยนะครับว่า จะพูดอะไรก็พูดได้แต่ว่าวันนี้ มันเป็นแค่วาทกรรม